ฝากขาย ไอ ดี นะครับ อันนี้เป็นระบบ iOS นั่นเองทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ด อี เอ็กซ์ ย้ำอีกที เจ็ด อี เอ็กซ์ นะครับ มูลค่าอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาท อย่างแรกเดี๋ยวเอาเหรียญให้ดูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปไล่ในส่วนของ อี เอ็กซ์ กันบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวเลื่อนช้าๆนะ อันนี้คือเพิ่งมาใช่ไหม แล้วก็อันนี้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ และก็มีเดือนก่อนหน้านั้น เพราะมีคลิปเนี่ย มีคลิปอะไรอะไรพวกนี้เห็นปะ แต่โซโลไม่มี <laughs> ทำไมมึงไม่เล่นวะ เซตคีสำคัญนะเว้ย ไม่มีไม่มีโอเค ใช่ใช่โซโลไม่มีโซโลอีเวนต์นะ อันนี้เริ่มกลางปีนะครับ อ่าประมาณกลางปีแล้วก็ อ่าบาโทมีนะครับ สายโล่ skill สองมี อันนี้ชูลองมีนะครับ อ่าเริ่มไปฮอเค้กแล้วก็เลดล็อก April Fool Day หายไปนะ April ไม่มีนะครับ อุซอปไม่มีเนี่ย แล้วก็เป็นต้นปีเลย เรียกง่ายๆว่าเป็น ไอ ดี ตอนต้นปีนั่นแหละ แต่ว่าเหรียญมีไม่ครบทุกเหรียญนะ เพราะมามาหายหาย อันดับต่อมาคือ อี เอ็กซ์ นะครับ มียามาโตะน่าจะเพิ่งเปิดได้ คิดว่าอย่างนั้น นิกะนะครับ แม่ใหญ่ โนดดำ โรเจอร์ แชงค์ และโซโล หมายความว่ามีเพชรแพง สองตัวนะครับ ก็คือในส่วนของโรเจอร์ และนิกะ ยามาโตะไม่การันตีนะ แม่ใหญ่ หนึ่งพันแปดร้อย ตัวนี้ เก้าร้อย ป่ะ ตัวนี้ แปดร้อย ประมาณนี้ โรเจอร์ พันหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็มีให้สุ่มละ นั่นเองทั้งหมด เจ็ด อี เอ็กซ์ มูลค่าอยู่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ อันดับต่อมาคือซับเนาะ เพชรติดอยู่ที่ร้อยกว่า อ่า ซับเนี่ย สีแดง โอ้ยถูก เล่นถูกเลย อันนี้เหลือแค่อัพเพิ่มนะ เป็นสามดาวก็น่าจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ อัพละ เฮ้ย ถูกถูกถูก แต่ส่วนตัวอยากให้เอาโซโลลงมานะ <laughs> ถ้าถ้าเป็นผมนะ จะเอาโซโลลงมาเว้ย แทนสองดาว เห็นป่ะ ซับได้หนึ่งร้อยห้าสิบ และเล่นหนวดดำกับแม่ใหญ่เป็นหลัก ถ้าเป็นผมนะ แต่แม่ใหญ่ยังไม่แปดสิบก็ต้องปั่นเพิ่มเนาะ อ่า อันนี้คือสีน้ำเงินนะฮะ ไม่ได้ปั่นเลย สีเขียวเป็นตามนี้ก็เล่นโรเจอร์คู่นิกะได้ ถ้าเป็นผมน่าจะเอานิกะกับ อ่า อะไรนะ นิกะกับแม่ใหญ่ไปวิ่งเนาะ ในนิกะคือวิ่งยาวเลย นั่นเอง เอาละเดี๋ยวเรามาคุยกับ ไอ ดี นี้ก่อนว่าใครเหมาะ ต้องคุยกันตามตรงนะครับว่ามันมี เจ็ด อี เอ็กซ์ อย่างเงี้ย มันมากำลังสวย คือแบบมันกลางๆอ่ะ มันไม่สุดสักทางเนาะ มันแบบกลางๆ อ่ะ เอ้ย มีนิกะเพชรแพงเว้ย มีโซโล แต่มีไม่ครบ ใช่ป่ะ ที่เหลือ อ่ะ เพชร เพชรถูกอ่ะ มีครบ ตัวไม่การันตีงงมากคือ มันขาดขาดเกินเกินอ่ะ อ่า เรียกว่าขาดขาดเกินเกินแล้วกัน ถามว่าถ้าใครอยากจะเอาไปปั่นต่อในราคา สองพันหนึ่งร้อย มันแพงไหมเหรอ ส่วนตัวก็ไม่ได้มองว่าแพงนะ ก็ตามราคาที่ควรจะเป็นอ่ะ เจ็ด อี เอ็กซ์ อ่ะ แล้วก็มีเหรียญเลนล็อกด้วย ถามว่าไปต่อได้ไหม ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ เอาแบบ อี เอ็กซ์ เท่าเดิม เจ็ดตัวแบบนี้เลย เอาว่าปีหน้าคุณปั่นซัก Overboost เอา หกสิบ พอ จากราคา สองพันหนึ่งร้อย เนี่ย มันก็จะอัพไปอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน โดยทันที เห็นปะ แม้ว่ามีเท่าเดิมนะ แต่กำไรก็ได้ทันทีแม้ว่าในปีหน้า เออ แต่คือต้องปั่นไหมใช่ ปั่นเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ที่เหลือก็ลองวิเคราะห์คำนวณดูแล้วกันว่าโอเคกับ ไอ ดี แบบนี้หรือเปล่านะฮะ ย้ำอีกที พันสองร้อย iOS นะครับ แนะนำว่าให้ทักเพจเท่านั้นนะย้ำนะที่เพจเท่านั้นเนาะ หากใครที่กำลังสนใจ ไอ ดี นะครับ ซึ่งผมจะเอาไว้ในช่อง YouTube อยู่ใน Playlist นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมีคำว่าฝากขาย ไอ ดี และสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ ซึ่งแต่ละ ไอ ดี ก็จะมีเป็นตามนี้ ส่วนถ้า ไอ ดี ไหนขายออกแล้วเนี่ยผมจะเขียนคำว่าปิด ดังนี้นะครับ ส่วนถ้ามีอีกกรณีหนึ่งเช่น สมมุติอย่าง ไอ ดี บางบางอย่างอย่าง อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ ราคา แปดพัน อย่างเงี้ย ถ้าหากใครอยากจะต่อราคาหรืออะไรเงี้ยสามารถทักทายมาได้เลยทางเพจย้ำว่าทางเพจเท่านั้นนะครับ เพราะว่าทาง Facebook เนี่ยเริ่มมีการปลอมตัวผมแล้ว อย่างบางคนอาจจะไปคุยแล้วขอเอ้ย addjoe ดู ไอ ดี ให้หน่อยสิ แล้วก็ขอ ไอ ดี แต่จากนั้น ไอ ดี หายเลยนะครับ ดังนั้นเป็นไปได้ทักคุยในเพจเท่านั้นเนาะ ส่วนราคาที่เห็นนะตอนนี้ สามพัน ห้าพัน หกร้อย อะไรว่าไปครับ ซึ่งทุกราคาสามารถพูดคุยกันได้ เพราะที่เหลืออยู่ที่เจ้าของ ไอ ดี ว่าจะลดราคาให้หรือไม่ลด หรือว่าจะมาแลก หรือจะอะไรยังไงก็ว่ากันเป็นในกรณีไปและกันนะครับ ส่วน ไอ ดี เป็นตามนี้ย้ำอีกที ถ้าออกแล้วผมจะเขียนคำว่าปิดเป็นตามนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ดูในช่อง YouTube Playlist ตามนี้ได้เลย